ที่นี้จริงๆเหรอวะพี่
นั่นน่ะดิวะ กูก็ไม่รู้อ่ะ GPS พามา โอ้โหที่นี่จริงๆเหรอ
มันพามาถูกไหมเนี่ย
ไม่รู้โอ้โห
พี่ลองโทรถามเขาดูหน่อยว่าถูกที่ไหมเนี่ย
เออว่ะฮัลโหลครับใช่คนที่จ้างผมมาทำความสะอาดโรงเรียนหรือเปล่าครับ อ๋อเออพอดีผมว่าผมถึงแล้วอะครับแต่ว่าทำไม มันดูเก่าจังเลยอะครับ อ๋อเหรอ อ๋อมันเพิ่งเก่า แน่ใจนะครับว่าเพิ่งเก่าเนี่ย อ๋อโอเคครับผม ได้ครับได้ครับ เฮ้ย โอ้โหเขาบอกว่าเขาจะมาทำใหม่ มันเพิ่งเก่ามันเพิ่งร้างไปแต่ว่าเขาจะให้เรามาทำความสะอาด
มันเขาบอกว่าเพิ่งเก่า
แต่เขาจะมาทำโรงเรียนใหม่ใช่
แต่ดูสภาพแล้วไม่น่าพึ่งนะผมว่า
นั่นดิเออช่างเถอะเรารีบๆทำด้วยเราก็รีบๆกลับเถอะ
เออไป
ไป
รีบทำไปเถอะเพื่อเงินไป
ไป โอ้โหนี่มันเก่าเพิ่งเก่าจริงมั้ยเนี่ยโอ้โหดูโอ้โห เดี๋ยวนะเราเริ่มจากห้องนี้ก็ได้วะ โอ้โหน้ำแม่งขังหมดเลยแบบนี้
น้ำเต็มเลย
แล้วจะกวาดยังไงวะเนี่ยโอ้โหกูต้องถูอย่างนี้วะเนี่ยโอ้โห โคตรน่ากลัวเลยคือ อะไรอ่ะ งออะไรอ่ะ
เฮ้ย งออะไร
งออะไรวะ
เรามากันแค่นี้
ไม่รู้ งออะไรวะ
เฮีย
เฮ้ย
เฮ้ย
เออช่างมันเถอะเรารีบกวาดเรารีบไปเถอะโอ้โหเรามีชั้นสองด้วยไปแป๊บซี่รีบทำความสะอาดเถอะ
เออ ได้ได้ได้โอเค
โอเคแป๊บซี่เดี๋ยวแป๊บซี่ไปกวาดตรงนู้นเดี๋ยวพี่จะกวาดตรงนี้โอเค
โอเค ได้
มีจะกวาดได้ด้วยสุดท้ายโอ้โหเฮ้ย มีตุ๊กตาอะไรด้วย มีตอกตะปูด้วยเชี่ยแป๊บซี่มาดู
อะไรอ่ะ
เนี่ย มีตุ๊กตาอะไรตอกตะปูด้วยโอ้โหแล้วกูไปจับมาด้วยขอโทษครับแล้วใส่ผ้าสีแดงด้วยแบบดี้ชิบหายแล้ว
เฮ้ย โคน่ากลัวอะ
เออ
เฮ้ย
ที่นี่คือที่ไหนวะเนี่ยมาโรงเรียนไอ้นี่จริงๆมั้ยเขาจะมาทำจริงเหรอโอ้โหกูเริ่มหลอนแล้วเดี๋ยวนะแบบดี้มานี่
ไหนอ่ะ ใช่ไหม
ทำไมมันมีอันนี้ด้วยอ่ะ
เออทำไมต้องมีธูปด้วยกับเหมือนเป็นถ้วยใส่อาหารเส้นไหว้อะไรสักอย่าง
นั่นดิ ว่าไม่ใช่แล้วก็แปลกๆแล้วเดี๋ยวนะว่าเดี๋ยวสำรวจก่อนดีกว่า
โอเค
ว่าถ้ามีอะไรเราจะได้รีบกลับกูเสียแสงกูไม่เอาแล้ว
เออ
กูน่ากลัวโอ้โห นี่เพิ่งเก่าจริงๆใช่ไหมเนี่ยนี่
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว
อุ้ยเอาโหเอาชิบหายแล้วแบบพี่
อ่ะอุ้ย เอา
ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวนะเหมือนมีพระพุทธรูปแบบ
โอ้
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ เฮ้ยจานข้าวตก
เฮ้ยมันเดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันวางอยู่ตรงนี้
มัน ใช่ มันตกได้ไง แล้ว
เฮ้ย
แล้วในนี้ไม่มีลมด้วย เอาแล้ว พี่ปื๊ด
ตายแล้ว
เอาไง
ไม่ใช่เราโดนแล้วเหรอ เดี๋ยวนะทำไมมันตกเองได้อ่ะมันไม่สามารถตกได้เลยนะ
ไม่คือ
เสียงกูเพี้ยนมันไม่สามารถตกได้เลยนะสิ
ไม่ตรงนี้ไม่มีลมเลยเพราะมันมีกำแพงกั้น มัน
น่ากลัวว่ะโอ้โหว่าห้องนี้ไม่ชอบมาพากลแล้วเนี่ย
จริง
น่าจะแฉะขึ้นไปข้างบนดีกว่าไปมันสิ
ไปเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวแต่ก่อนไป
อะไร ลื่นอะไร
ผมปวดฉี่อ่ะ
ปวดฉี่โอ้โหมันซี่เวลานี้
เดี๋ยวขอไปฉี่ด้านนอกก่อนนะเดี๋ยวนั่งรอตรงนี้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา
โอ้โหมันซี่ รีบไปรีบมา
โอเค
โอ้โห กูจะไปฉี่อะไรเวลานี้วะเนี่ยโอ้โหแล้วกูอยู่คนเดียวด้วย โอ้ กูต้องมารออะไรวะเนี่ยโอ้โหแล้วอยู่คนเดียวด้วยโคตรน่ากลัวเลย กูว่าแล้ว มันต้องมี หรือว่าตาลายวะ เฮ้ย เหี้ย โอ้ กูตาลาย โอ้ยตืดตั้งสติหน่อยเว้ยมันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไร โอ้ โอ้โห มันไม่มีอะไร พี่ เป็นผีใช่ไหม โอ้โห ชัดเลย แบบซี่โอ้ยที่กูอยู่คนเดียว ตายนานยังอ่ะ โอ้ยนานแล้วด้วย แล้วแบบกูเพิ่งล้างไม่กี่วัน โอ้โห ไปก่อนนะ โอเค ดีนะผีใจดี ไปจริงนะ ไปละกู เนี่ยสิ ผีหลอก
อะไรผมบอกรอแป๊บนึงผมฉี่อยู่ ผมฉี่อยู่พี่ปื๊ดแป๊บนึงดิ อืม ไม่ใช่พี่ปื๊ด พี่ปื๊ดเฮียพี่รอ
เฮ้ยเฮ้ยพี่หลอกแบบนี้
เอ้ย โอ้ย
เฮ้ยไอ้พี่ เอ้า
เอา
พี่โอ้ย โดนมาเหมือนกันเหรอ
โดนเหมือนกัน
โอ้โหเต็มเลยผีหลอกเลยพี่กูว่าแล้วมันต้องมีผีโอ้โห ไปเถอะไปหาที่อยู่กันเถอะเดี๋ยวกูจะโทรหาไอ้คนนั้น
ไป ไปเถอะ
ไม่บอกว่าโรงเรียนนี้ไม่มีผีไปกันสิ มาสิโอ้โห กูว่าแล้วมันต้องมีผี โอ้โหไอ้คุณป้านั่นบอกว่าเราไม่มีผี ฮัลโหล ฮัลโหล อีป้า อีป้า เฮ้ย
เอา
ไม่มีคนรับสายวะรอบเนี้ย
เอา
แปลกว่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเอา เฮ้ย
เฮ้ยประตูเปิดไม่ได้
พี่ดันดิ
เฮ้ย
ทำไมเปิดไม่ได้อะ
ไม่ออกเลย
เดี๋ยวนะประตูก็ไม่ได้ล็อกนี่หว่าทำไมเหมือนมีคนดันอยู่เลยอะ
เออ
อะไรวะหายแล้วซี่โดนขังไว้ในนี้หรอเฮ้ย หายแล้วอุ้ย
เอาไงดีอะ
แรงเยอะเองนะแป๊บซี่หลบแป๊บซี่หลบกูเอง แรงเยอะใช่ไหมมึงมา ย่า
พี่ปื๊ด
หาย มันเปิดก็ไม่บอกกูหัวเกือบทิ่มไปกันเถอะแป๊บซี่ไป อะไรอะ
พี่ปื๊ด
อะไรครับ แป๊บซี่ วิ่งดิ ไปพี่ก่อน โอ้ โห รอพี่ด้วยแป๊บซี่ โอ้โห เต็มเลยโอ้โหใครเปิดวะ โอ้ยไปแล้วกู โอ้ยตามกูเหลือเกินลงไป แม่งเอ้ยไปแล้ว
เชี่ยต่อยแล้วกูไม่ใช่ผีเลย
เฮ้ย โอ้ ไปหรือยังวะเนี่ยโอ้โหมาเจออะไรวะเนี่ย โอ้โห กูวิ่งหนีผีไปเจอจอมปลวก ไปหรือยังวะเนี่ยโอ้ยแป๊บซี่ไปไหนวะเนี่ย ไปตามแป๊บซี่ดีกว่าแป๊บซี่ ไปยังวะ โอ้โหน่ากลัวเลยโดนหลอกมาแน่ๆเลย แป๊บซี่ แป๊บซี่ อยู่ไหนวะโอ้โห ไป ไปเลย ปล่อยด้วย ปล่อย แป๊บซี่แป๊บซี่ช่วยพี่ด้วยแป๊บซี่ ปล่อยด้วย
เดี๋ยว
เออก็ผีแล้วสิไปเลย บอกแล้วอย่ามาเจอพวกกูมึงกับไอ้ผีเหี้ยไปเลย
ไปเลย
เอาสกูต้องกลับไปตายอีกรอบเลย
เราเจอแล้วเนี่ยแป๊บซี่
นั่นดิ
โอ้โห
หัวใจจะวาย
100,000 บาท กูไม่เห็นเลยกูเห็นแต่ผีหรอก โอ้โหแต่สะใจได้กระทืบผี โอเค ไปแป๊บซี่
ไป
เราไปเถอะ โอ้ถอย เดี๋ยวนะ
มาอยู่ด้วยกันเถอะ